รีวายครับ
โลของปลอม สะพานพุทธใช่ไหมไม่ต้องอายก็ไอ้เชี่ยพูดของความจริงแม่งก็อายครับ
พี่ดูรู้ได้ไงเนี่ย
อ่างเกงปลอมอะแต่เสื้อญี่ปุ่นฮังคู่
ห่านคู่ไอ้เชี่ย หางขู่หางขู่ดูซิแม่งเอามาแปลงซะงั้นน่ะ
เดี๋ยวกูโดดลงตอนนี้เลย
เชี่ย
เฮ้ย ไอ้นี่ก็เล่นตลกเลแต่ผู้หญิง
เราต้องต้อนรับนักร้องเขานิดหนึ่งเพราะว่าเขามารอนานแล้ว
ใครว่าพงศิษฐ์
ไม่ใช่พงศิษฐ์เป็นนักร้องแรปรู้จักฮิปฮอปไหม
ฮิตรู้จัก
ตัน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 
ดาจิมรู้จักไหม
อะไรนะ
ดาจิม
มึงถามกูรู้จักดาจิมไหมไอ้เหี้ยไม่ดูการแต่งตัวกูเลย
<laughs> ดาจิมเนี่ยมันต้องเอาเสื้อใส่กางเกงนุ่งเกงหลุดตูด
รีวายครับ
โลของปลอม สะพานพุทธใช่ไหม
ฮะ
ไม่ต้องอายก็ไอ้เชี่ยพูดของความจริงแม่งก็อายครับ
พี่ดูรู้ได้ไงเนี่ย
อ่างเกงปลอมอะแต่เสื้อญี่ปุ่น
โอ้โห
ยี่ห้ออะไร
ฮังคู
เดี๋ยวกูดูรู้ญี่ปุ่นกูก็ไปอยู่มา ยี่ห้ออะไรนะ
ฮังคู
หางขู่ห่านคู่ไอ้เชี่ย หางขู่หางขู่ดูซิแม่งเอามาแปลงซะงั้นน่ะ แม่งก็เนี่ยห่านคู่เนี่ย
ก็ฮังคู่เมื่อไหร่สัตว์
มึงไม่บอกห่านคู่เลยมึงต้องบอกหางขู่หางขู่ทำไม
ถ้ากูบอกห่านคู่มันจะเป็นญี่ปุ่นปะล่ะ ฮังคู่
ไอ้เชี่ยกูไม่เถียงกับมึงแล้วมีชนะมึงสักเรื่องไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูโดดลงตอนนี้เลย
เฮ้ย ไอ้นี่ก็เล่นตลกเลแต่ผู้หญิง ศิลปินแรปเมืองไทยฮะ ดาจิม โชว์ลีลาการเต้นนะครับโอ้ดาจิมไง เฮ้ยว้าวเซ่โอ้โหโอ้โหเซ่เฮ้ยว้าวซ่า
เฮ้ย ดาจิมไปไหนแล้ว
เฮ้ย
มึงอะไปเฮ้ยเฮ้ยมันตกใจดิ
ไม่อะ
หนีไปแล้วมั้งอะดาจิม ดาจิม
นี่ เดี๋ยว
อุ้ยไอ้เชี่ย
ตีทำไมเนี่ย
ใจหายหมดเลย
ทำไม
แม่งโผล่ขึ้นมาคิดว่างูสามเหลี่ยม ไอ้เชี่ยแล้วตกใจเลย
ดาจิม
ดาจิมจริงป่ะ
ดาจิมจริงสิ
ดาจิมมานี่มานี่
มาขึ้นมา คนไม่ใช่ไก่ นี่เขาเด็กนอกนะนี่ลง
แหมตั้งแต่มีมึงเข้ามาอยู่ในคณะเนี่ยกูดูดีขึ้นเยอะ
ก็ใช่เมื่อก่อนมันก็หลอกมึงให้ไปโกนหัวทิ้งซะงั้นแหละ
ใครจะมีจิตเมตตานะฮะซื้ออาหารเลี้ยงช้าง
ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าไอ้เชี่ย
อ๋อเหรอพูดไทยได้ไหม
อันนี้พูด
พูดไทยไม่ได้ภาษาอังกฤษเป๊ะทุกคำ
เป๊ะเลยใช่ไหม
เด็กนอกพี่
ไอบอล speak ดิ
speak ภาษาอังกฤษเป๊ะ
เป๊ะจริงนะ
เป๊ะจริงสิ
Hello you เป๊ะ
ไหนบอกฮาไงใช่
What's your name เป๊ะ
โอ้ย โอ้โห
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ดูดิ
โอ้โหไอ้
แม่งเอาลูกกระสุนปืนใหญ่มาเล่นทำไมอะ
เจ็บไหม เจ็บไหม อันนี้ก็ไม่เคยจำ
เจ็บไหม
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บออกไป
ไม่เจ็บ
โอ้ยแว่นแม่งสวยเว้ยถอดแว่นให้ดูหน่อยดิ
โอ้
ไอ้บอลถอดแว่นให้เลนสีแดง
หาซื้อยากอะไรเงี้ย
หาซื้อยาก
เออเมืองไทยไม่มี
เฮ้ย เล็บมันหายไปไหนอ่ะ
ยูวี่ไง
โอ้ยโดนต่อยอีกแล้ว
ตกใจอ่ะ
เนี่ยใส่แต่งตัวดีด้วยนะเนี่ย
อ้าววัยรุ่นนะพี่แรป
ถุงเท้าคนละข้างคนละสี นี่ใส่เสื้ออะไรเนี่ย
ไซส์เดียว
ไซส์เดียว
สายหนังอ่ะ
หนังอะไร
หนังกระติก
อ้าวดึงก็เจ็บสิเอออีกที
พอแล้วอย่างนี้มันเจ็บเต้นแรปเป็นไหม เต้นแรปได้ไหม แบบเต้นแบบโยนท่าได้ไหม มึงจะพูดกูสักคำไหมเนี่ย
โอ้ย เออก็ไม่ส่งไมค์มาแต่แรก
บักสันดานนี่ก็เขกตั้งหัวกู
อ้าว
เฮ้ยมันต้องด่าเป็นแรปสิ
บักห้านี่เป็นอ้อยอแอแงะเป็นพระวอแพ้แว่เป็นพระแวกแพร่แวมเป็นกูจูกาจาเป็นกลางจริงจริงบักห้าอ้อใส่บักห้าอ้อออมบักห้าฟอนอ้อมเออหมาสีแม่เมือง
เฮ้ยโดนอีกแล้ว ดูเฮ้ยดูตามองไม่เห็นเลย
โอ้ยถ้ากูเป็นมึงกูกลับบ้านไปทำนาแล้วล่ะ
ครับ สวัสดีครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์ จูบิลี่ ไม่จะหนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ให้ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้